ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับชาวเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวนานะครับ ครับนี่คือข้าวกขสิบห้านะครับหรือว่าข้าวมะลิเบานะครับแถบแถบสุรินทร์นะครับนี่ก็ถ่ายที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอเมืองนะครับ ก็มาดูข้าวนะครับว่าสมควรนะครับที่จะใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วหรือยังนะครับ ก็ ดูข้าวนะครับก็สวยพอสมควรนะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับในช่วงนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากว่า ต้องไปหาซื้อปุ๋ยนะครับที่ตลาดก่อนนะครับ ครับอากาศเย็นๆนะครับช่วงนี้นะครับช่วง เย็นๆนะครับของวันที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็จะไปหาซื้อปุ๋ยนะครับ แปลงนี้นะครับก็จะใส่สูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สามตัวนะครับ ซึ่งข้อดีนะครับของการใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับ มี สูตรอาหารนะครับเสมอกันนะครับ ทำให้ต้นข้าวนะครับมี รวงใหญ่นะครับแล้วก็มีน้ำหนักดีนะครับ แล้วก็เมล็ดเต็มด้วยนะครับพี่น้องนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับในช่วงบรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับ การใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับด้วยสูตรไหนดีนะครับ แต่ที่ในแปลงนี้นะครับก็จะใส่สูตรเสมอนะครับ สิบห้า สิบห้านะครับสามตัวนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมขอบคุณนะครับที่มาเป็นแรงใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ